Magician Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาถามไพ่กันเนาะเป็น random นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random เราจะมาถามไพ่ว่าเขาคนนั้นของคุณ move on จากคุณได้แล้วหรือยัง เดี๋ยวลองดูนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรเรานะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ถ้าใครเปิดเข้ามาดูแล้วพลังงานเราตรงกันนะ ก็รับพลังงานดีๆไปนะคะ แต่ถ้า อันนี้มันต้องบอกก่อนว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อนๆ ไม่อินไม่ซีเรียสเนาะ นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า เขาคนนั้นของเพื่อนๆ move on จากเพื่อนๆได้หรือยัง วันนี้เราจะใช้ไพ่ deck นี้นะคะ เป็น random คลิปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราดูกันเลยเนาะ ดูว่าพลังงานของไพ่จะออกมาประมาณไหนนะคะเพื่อนๆ Three of Pentacles เขาคนนั้นของเพื่อนๆยังอยากกลับมาง้อขอคืนดีเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็น ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรได้นะคะ Nine of Wands เขายังกักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เขารักและหลงเพื่อนๆนะ เพื่อนๆกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นความรักในความลับกันเนาะ ไม่น่าจะเปิดเผยได้เขาตอนนี้เขายังไม่ได้ move on จากเพื่อนๆนะคะ ยัง move on จากเพื่อนๆไม่ได้เนาะ Five of Wands เขารู้สึกสับสนในตัวเองนะ เขาน่าจะเป็นคนเก่าๆของเพื่อนๆที่เคยรู้จักกันมานะคะ หรืออาจจะเป็นคู่รักในอดีตชาติได้ เป็นเพื่อนรุ่น เป็นคู่รักเก่า เป็นคนรักเก่าอะค่ะ นะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆ เขาอยากเดินทางมาหาเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆกับเขานี่น่าจะเป็น อยู่ต่างที่ต่างแดนกันนะคะ อาจจะมีความต่างกันเรื่องของชาติศาสนาได้นะคะ เป็นคนต่างชาติได้นะคะ เขาเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่ลุยนะ เขาคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแนวที่ลุยนะคะ เป็นราศีแนวราศีที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นราศีกรกฎได้นะคะ เพื่อนๆ พฤษภกันมังกรได้นะคะ ตอนนี้ที่ไพ่ออกมานะคะ หรือ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ ธาตุไฟเนาะ ประมาณนี้ ธาตุลมนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เขารู้สึกเขาเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เพื่อนๆกับเขาน่าจะทะเลาะแล้วก็จบกันมา เขาตอนนี้เขาเศร้าอยู่เนาะ เขารู้สึกเขาเสียใจ เขาเอาเพื่อนเพื่อนออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ แฮงแมนขึ้นเนาะ ว้าว Ten of Cups เขายังคิดเสมอว่าเขาอยากให้เพื่อนๆกลับมาเป็นคนในครอบครัวของเขานะอยากจะมีความเป็นครอบครัวอยู่ นะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจนเลย มันเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาเศร้าเสียใจเอาเพื่อนๆออกจากหัวไม่ได้เขาเจ็บปวดความรู้สึกครั้งนี้เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวเขาน่าจะเป็นคนเก่าของเพื่อนๆนะคะ random deck เนี้ยมันน่าจะโชว์ถึงคนเก่าของเพื่อนที่อยากกลับมานะ อยากกลับมาง้อเลยอะ เขากับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะ เขายังอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วเขาก็เป็นระดับผู้บริหารได้นะ คะเขายังอยากกลับมาเขายังอยากกลับมาให้ความรักหรืออะไรก็ตามที่ช่วย เพราะเพื่อนๆเป็น The Empress ของเขา นะคะคุณสองคนเป็นคู่รักในอดีตชาติกันหรือเปล่า เป็น past life relationship กันนะอันเนี้ยดูแล้วจากไพ่มันบอกแบบนี้เนาะเพราะ The Emperor ก็ออกเนาะ โทษค่ะ The Empress ก็ออกนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วอะที่เพียบพร้อม นะเขามองแบบนั้นแต่เขาเจ็บปวดในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะ เขาอยากกลับมาแต่เขาก็ เขายังเศร้าเสียใจอยู่แล้วเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะคุณกับเขามีความต่างกัน ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูว่า เขาฝากข้อความอะไรถึงคุณนะ ข้อความที่เขาฝากถึงคุณเดี๋ยววันนี้เราใช้เล็กนี้แล้วกันเนาะ ข้อความที่เขาอยากฝากบอกคุณ ที่รู้ๆในไพ่เนี่ยไพ่มันบอกว่าเขาอยากมาง้อมากอะแต่เขาก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไปก่อนเหมือนเขา ไม่กล้า นะคะ แต่ความอยากของเขาเนี่ยมีแบบว่าเกิน10เลย นะโอเคเดี๋ยวดูว่าเขา อยากมาบอกอะไรเพื่อนๆนะคะฝากมาบอกว่านั่นไงเขา suffer นะเขาทรมานนะคะเขารู้สึกทรมานนี่คือความรู้สึกของเขาตอนนี้นะที่ไพ่บอกมานะเขาอยากฝากบอกเพื่อนๆ ให้อภัยเขาได้ไหมอ่ะ forgiving เขาขอให้เพื่อนๆช่วยให้อภัยเขาได้ไหมคะ เพื่อนๆเป็น The Empress เขานะ เขาอยากอยู่ด้วยกันนะคะเห็นไหมไพ่มันจะเป็นอะไรเด่นเดียวกันคือเขามองถึงครอบครัวเขาคิดถึงครอบครัวเนี่ย10ถ้วยนะ Ten of Cups ออกเนาะ ความเป็นครอบครัวคุณเป็น10ถ้วยของเขาคุณเป็นทุกอย่างให้เขาคุณเป็น The Empress เขาอยากอยู่ด้วยกันเขาอยากอยู่กับคุณนะคะ Care you คนอย่างที่บอกว่าเขาไม่สนใจใครเนาะเขารักคุณน่ะ คุณกับเขาน่าจะเป็นคู่รักในอดีตชาติกันได้นะ เป็น past life relationship กันได้นะคะ เขาแคร์คุณมากเลย อันนี้เป็นข้อความที่เขาอยากฝากมาบอกนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูเพิ่มให้นะคะ เป็นดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะก็ไหนๆวันนี้เราก็จัดเต็มกันไปเลยนะคะไพ่นางฟ้าลองถามไพ่นางฟ้าเพื่อ confirm อีกทีนะคะ ดูOracle Romance Angel เนาะดูว่าเขาอยากบอกอะไรไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะ อันนี้เป็นข้อความเขาไปแล้วเนาะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวขอเคลียร์ไพ่นิดนึงนะคะ แป๊บเดียว ดูว่าไพ่นางฟ้าช่วยไกด์ที่คน random ครั้งนี้ด้วยนะคะ พลังงานที่เข้ามาดูเนี่ย ดูว่าเขาคนนั้นไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคนนั้นของเพื่อนๆคะโอเคประมาณนี้นะคะโอเค โอ้ยขนลุกอะ passion เลยเนาะเขารักเพื่อนๆมากเลยนะเขารักเพื่อนๆมากเลยนะคะเขามี passion มีแรงดึงดูดคุณสองคนอย่างที่บอกอะน่าจะคือจากที่ไพ่เนี่ยไพ่ออกว่าคุณสองคนน่าจะเป็น soulmate you deserve love นะคะคุณทั้งคู่เป็นคู่กันน่ะนะเป็นของกันและกันน่ะบอกเลย Keep an open mind เขาอยากให้คุณให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาอยากให้คุณให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่แต่ละคนเขาบอกว่านะณเวลานี้ไพ่นางฟ้าอยากบอกว่าให้คุณรักตัวของเองด้วยนะคะรักตัวเองนะแล้วก็